สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแฟชั่นนะครับคลิปที่2นะครับตัวนี้นะครับผม turn มากับคุณลูกค้าที่มาเปลี่ยนล้อนะครับใส่รถ Toyota CHR ไปเมื่อกี้เลยนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อแฟชั่นของ Lenso Project D รุ่น Flow Forming นะครับเป็นตัวผลิตแบบ Flow Form แล้วกัน นะครับล้อ Flow Form นะครับที่ผมเคยพูดหลาย ๆ ครั้งแล้วในคลิป นะครับมันคือล้อที่มีน้ำหนักนะครับอยู่ระหว่างตรงกลางนะครับของหนักสุดนะครับหรือหนักปกติกับเบาที่สุด Flow Form จะอยู่ตรงกลาง นะครับราคาหน้าเว็บล้อตัวนี้อยู่ที่วงละ 10,000 บาท นะครับ18 กว้าง 8 นิ้วครึ่งนะครับ4วงก็ 40,000 บาท ถ้าคุณไปเบิกกับช็อปเลนโซ่ราคาหน้าเว็บล้อเปล่า 40,000 บาท นะครับล้อตัวนี้ผม turn มานะครับเมื่อกี้เลยนะครับลูกค้าเปลี่ยนใส่กับเดิมล้อไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมก็ turn ออกนะครับลายหน้าตานะครับกำลังนิยมเลยนะครับคล้ายๆกับ RS 05 RR นะครับของแต่ละแบรนด์แต่ละงานว่ากันไปอันนี้ล้อแท้เลนโซ่นะครับล้อนะครับที่ขอบล้อนะครับบอกทุกอย่างสัญลักษณ์นะครับตัวหนังสือเลนโซ่ นะครับชัดเจน นะครับแล้วก็เป็นล้อขอบ 18 กว้าง 8 นิ้วครึ่ง นะครับลายมันก็คือ R 05-FF นะครับคือซีรีส์โค้ดมัน นะครับแล้วก็ตัวนี้อยู่ใน gen ของ Project D แล้วก็ แถบ Flow Form นะครับชัดเจน นะครับน้ำหนักตัวนี้บอกได้เลยผมลองยกดูแล้วมันเบากว่าขอบ 18 มาตรฐานทั่วไปที่เราเห็นกัน นะครับเอาแบบมาตรฐาน นะครับแต่ถ้าคุณไปเจอล้อขอบ 18 งานทั่วไปแล้วมันเบาอันนั้นผ่านเลยนะครับมันบางนะครับมันไม่ได้มาตรฐานนะครับล้อจะน้ำหนักเบาได้ก็ต่อเมื่อมันผลิตแบบ flow form หรือล้อ forged เท่านั้นนะครับถ้ามันผลิตแบบธรรมดาแล้วมันเบาแสดงว่ามันบาง นะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะสเปครูน็อตตัวนี้นะครับ5รู114.3 นะครับล้อสีรมดำแบบนี้บอกได้เลยใส่ได้กับรถทุกสี นะครับกำลังมาด้วยนะครับสีนี้ยอดนิยมนะครับผมส่งต่อให้ทั้งชุดในราคาไม่แพง นะครับของเก่าเรารับเทิร์นนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ